สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กันที่ฟาร์มไก่ไข่ตามีนะครับ มื้อนี้สิพามาเก็บไข่นะครับผม ช่วงสายๆ ของวันเสาร์นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมบ่ทันได้ฮอดเที่ยงนะครับ ไก่ก็บ่ทันได้ออกไข่ปานใดนะครับผม บางตะกร้าก็ยังบ่ทันได้มีไข่นะครับ การเก็บไข่นะครับ ก็ต้องค่อยๆ นะครับผม สอดมือเข้าไปหยิบเอาไข่มานะครับ ระมัดระวังนะครับ หนึ่ง บ่ให้แม่ไก่เพิ่นตกใจนะครับ เพิ่นสิบ่ไข่เนาะ สำหรับตัวที่กำลังไปแมบนะครับ เตรียมถ้าไข่นะครับ แล้วก็สองนะครับ บ่ให้ไข่แตกนะครับ คันเฮาหยิบแฮงหรือว่าจับแฮงนะครับ มันอาจสิหลุดมือนะครับ หรือว่าอาจสิกระทบกระเทือนกันแตกนะครับ อย่างเช่น ในตะกร้านี้นะครับ ก็มีเศษไข่แตกอยู่นะครับ อาจสิเกิดจากแม่ไก่นะครับผม กระโดดเข้าไปเหยียบนะครับผม บางหน่วยนะครับ ไข่มันกะเปลือกบางนะครับ มาเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับ บาดทีนี้ เข้ามานะครับผม ไก่ก็สิฮ้องแซวๆ ครับ จักหน่อยครับ เพิ่นก็สินึกว่าแม่นเฮาสิมาเกี่ยเงียนะครับ เห็นถือกะคุเข้ามา เพิ่นก็ฮ้องนะครับ ต้อนรับนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผม ก็ต้องค่อยๆ นะครับ หยิบไข่ขึ้นมานะครับ ค่อยๆ หยิบ ค่อยๆ วางนะครับ เป็นสินค้าเปราะบางนะครับ สำหรับไข่ไก่นะครับ ค่อยๆ หยิบขึ้นมาใส่นะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ วิธีการเก็บไข่นะครับ มื้อหนึ่งก็สิสามารถเก็บได้ประมาณสองรอบนะครับผม รอบสายๆ เทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบแลงๆ อีกเทื่อหนึ่งนะครับผม เพราะว่าแม่ไก่เพิ่นก็สิไข่สายๆ จั่งซี้แหละนะครับ เริ่มไข่ตอนนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนว่าฮอดค่ำนะครับผม ก็เลยสามารถเก็บไข่ได้สองรอบนะครับ ประมาณเที่ยงๆ นี่นะครับ รอบแรก รอบที่สองก็รอบค่ำๆ นะครับ บัดนี้ช่วงแลงๆ เพิ่นก็เซาออกไข่แล้วนะครับ ก็มีแค่ส่วนน้อยที่ออกไข่ตอนกลางคืนนะครับผม ถ้ามื้อใดเฮาบ่ว่างนะครับผม ก็สามารถมาเก็บรอบเดียว ตอนแลงเทื่อเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าไข่มันก็สิทับถมกันหลายนะครับผม เพราะว่าเพิ่นก็สิเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกนะครับ อาจสิเฮ็ดให้ไข่แตกได้นะครับผม เพราะว่าคันมีไข่อยู่ในตะกร้าหลายนะครับ เพิ่นกระโดดเข้าไปนะครับ ก็สิเฮ็ดให้ไข่แตกได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ